คราวนี้อาจารย์ท่านนี้ก็บอก เพิ่งบอกเมื่อปีหนึ่งปีสองปีที่ผ่านมานี่เองว่าพระคุณหมายถึงบุคคลไม่ใช่นิกายแห่งความเชื่อและทุกๆพระพรที่พระเจ้าให้มานั้นในยามที่เราต้องการไม่สามารถแยกจากพระเยซูคริสต์ได้ ขอดูสไลด์ถัดไป อาจารย์ท่านนี้ในที่สุดสรุปว่าพระคุณคือพระเยซูคริสต์ มีหลายๆคำใช่ไหมเช่น เราได้รับพระเยซูคริสต์มาทรงสถิตในเราอันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรีนั่นคือโคโลสีบทที่1ข้อ26 27ใช่ไหม ในหนังสือยอห์นก่อนพระเยซูคริสต์ไปตายบอกว่า พระองค์จะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดมาและพระผู้ช่วยให้รอดองค์นี้ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเหมือนพระเยซูคริสต์นั่นแหละแต่มาในรูปพระวิญญาณคือทรงประทับในท่านจะอยู่ในท่าน เราจะอยู่ในเขาและเขาอยู่ในเราพระเยซูใช้คำว่าข้าพระองค์อยู่ในพระองค์คือหมายถึงตัวพระเยซูอยู่ในพระบิดาเจ้าและพระบิดาเจ้าอยู่ในพระเยซูและพระเยซูอยู่ในชีวิตของคริสเตียนและเขาทั้งหลายจะเป็นหนึ่งเดียวกันและเขาทั้งหลายจะรักซึ่งกันและกัน อาจารย์ท่านนี้เนี่ยก็บอกว่าพระคุณคือพระเยซูคริสต์ มีอีกอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ แท้จริงแล้วอาวุโสกว่า นะฮะแต่อยู่ที่อเมริกาออร์แลนโดผมก็ไม่ขออ้างชื่ออีกขอให้เราไปดู สไลด์ที่3พระคุณคืออะไรพระคุณคือการดำรงชีวิตของคริสเตียน ที่พระบิดาเจ้าได้อวยพระพรให้เรา เพราะเราอยู่ในพระคริสต์คำนี้สำคัญฮะ พระเจ้าอวยพรท่านเพราะ ท่านอยู่ในพระเยซูคริสต์ ตรงนี้เราอธิบายไปเยอะแล้วว่าชีวิตเราคือชีวิตที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ถ้อยคำเช่นตะกี้นี้ที่พูดว่าพระคริสต์ทรงสถิตในเราอันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรีกับคำหนึ่งว่าชีวิตของท่านถูกซ่อนไว้กับพระเยซูคริสต์ไม่พอนะยังบอกว่าในพระบิดาเจ้าอีก คือท่านอยู่กับพระเยซูคริสต์ยังไม่พอพระเจ้าพระบิดายังปกคลุมเราลงมาอีกคือ ซ้อนกันอีก พระเยซูคริสต์อยู่ในเราก็เป็นพระคุณละ และทั้งพระเยซูคริสต์ทั้งเราอยู่ในการปกป้องคุ้มครองดูแลอวยพระพรของพระบิดาเจ้าอีกนี่ก็พระคุณซ้อนพระคุณ ก็คือพระเยซูคริสต์พระเจ้าซ้อนพระเจ้า ท่านนึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นอาจารย์ท่านนี้ให้ตรงนี้ผมชอบตรงนี้มากเลยคือพระคุณคือการดำรงชีวิตของคริสเตียนที่พระบิดาเจ้าบนสวรรค์ได้อวยพระพรให้เราเพราะเราอยู่ในพระคริสต์ และต้องไม่มีเหตุผลอื่นใดเลยแม้แต่นิดเดียว จำได้ไหมพระสัญญาของพระเจ้าทั้งสิ้นคือใช่และเอเมนเท่านั้นเพราะ อยู่ในพระคริสต์ ความเชื่อของท่านท่านต้องคิดว่าท่านอยู่ในพระคริสต์